มีร่องแก้มตาหย่อนคล้อย ตามันรู้สึกว่าลอยๆอ่ะ ดึงหน้าสามจุดค่ะ อยากให้ดูสวยดูสักยี่สิบห้า
สามส่วนด้วยกันเพราะพี่ปุ๊กังวลตรงบริเวณช่วงร่องแก้มร่องน้ำหมากกระเปาะแก้มครับผมก็ดึงส่วนล่าง support ดึงบริเวณส่วนกลาง support ตรงบริเวณหน้าแก้มแล้วก็ช่วยจัดเรียงไขมันหน้าแก้มให้ความเป็นก้อนๆตรงนี้ครับดูเบาลงดูโอเคขึ้นยก support ชั้นบนเพื่อให้หางคิ้วหางตาเนี่ยเปิดยกมากขึ้นเป็นชั้น SMAS ก็คือเย็บตึงแน่นอนเลยครับถอยหลังสิบปีบวกๆ
อ๋อ จ้ะจ้ะ สาธุ
โอเค
นี่คือหนึ่งวันทันทีนะคะ ตาเปิดชัด หน้ายก V shape ที่สำคัญได้มุมปากมาเพิ่มด้วยนะ
ดีมากเลยค่ะ ไม่ปวดเลย ก็มีแบบตึงๆนิดนึง พอใจเลยค่ะ รอยแผลก็ไม่มีแค่ทานยากับคุณหมอ แล้วก็ดูแลตัวเองนิดนึง ไม่ยากค่ะ สุดยอดมากค่ะ มาเลยนะคะ อย่าลังเลใจค่ะ รีบสวยนะคะ